วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง 5 นิสัยเสือ ไม่ใช่นิสัยเสียนะ นิสัยเสือนะครับที่เข้ามาหลอกคุณมาขย้ำคุณแล้วก็เผ่นไปเนี่ยแหละ มันมีอะไรบ้าง 5 นิสัยเสือที่คุณต้องระวังมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 โรแมนติกเกินไปในช่วงแรกๆ ผมบอกไว้ก่อนไม่ได้มีใครเกิดมาแล้วจีบผู้หญิงเป็นตั้งแต่คลอดแม่คลอดออกมาแล้วเก่งด้านนี้เลย ดังนั้นไอ้พวกที่โรแมนติกสุดๆทำทุกอย่างเป๊ะตาม step หมดจนคุณประทับใจ 100% ฝึกมาเยอะ ไม่ใช่แค่ว่าดูหนังมาเฉยๆฝึกมาเยอะนะครับพอฝึกมาเยอะเนี่ยหมายความว่าไปเจอคนมาแล้วหลายคนนะครับเจอแล้วก็เรียกว่าชิ่งเจอแล้วก็ชิ่งมาหลายคนมีโอกาสสูงที่เจอแบบนี้ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเจออะไรที่เหมือนกับโอ้โหมัน perfect จริงๆนะฮะตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยระวังให้ดีนะฮะเพราะจริงๆแล้วผู้ชายดีๆส่วนมากจีบผู้หญิงไม่ค่อยเป็นซะด้วยนะครับไอ้พวกที่ทำถูกเป๊ะทุกข้ออันนี้เป็นเรียก red flag หรือสัญญาณที่ 1 ลองเล็งให้ดีๆก่อนข้อที่2นะครับบอกรักบอกชอบเร็วเหลือเกิน เจอคุณวันแรก บางคนไม่เจอ ใส่ Tinder อยู่แดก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 นะครับหรือบางคนก็ใส่ Facebook อยู่นะครับโอ้โหเห็นรูปคุณรักสุดหัวใจ คุณฟังแล้วเชื่อผมก็บอกจะบ้าเหรอคนเราเห็นรูปมันรักกันไม่ได้นะครับเต็มที่ก็เกิดอารมณ์ทางเพศอย่างนี้เป็นไปได้นะครับจากในการเห็นรูปนะแต่อยู่ดีไปมโนว่าแบบเห็นรูปคุณแล้วรักสุดหัวใจอยู่ต่างประเทศบ้างอยู่อะไรบ้างนะบางทีก็ถูกหลอกผมก็บอกคุณไปเชื่อได้ยังไงเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะพวกเสือเนี่ยจะบอกรักบอกชอบเร็วเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะบอกว่าเวลาไม่เกี่ยวนะฮะ คนเราถ้าเคมีตรงกันถูกใจกันโชคชะตาฟ้าลิขิตดูดวงมาแล้วอะไรก็สารพัดคุณฟังแล้วก็เชื่อนะครับ ผู้ชายดีๆเนี่ยเจอผู้หญิงก็กลัวนะกาดสูงจะมาหลอกเปล่าวะมีแฟนหรือยังเขาก็กลัวคุณพอๆคุณกลัวเขาแต่เสือไม่กลัวเพราะเสือไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่ยาวเสือตั้งใจมากินแล้วเผ็ดดังนั้นพวกนี้อยากปิดจ็อบเร็วมีอะไรพูดรีบหมดตั้งแต่ 2-3 วันแรกระวังให้ดี ข้อที่3ครับพวกเสือนี่สร้างฝันเก่งนะสร้างฝันใหญ่โตเลย นะครับ พวกนี้อยากจะหยุดแล้วอยากมีครอบครัวอยากมีลูกเล็กๆน่ารักอะไรก็ตามที่มันเป็นฉากที่คุณอยากได้ยินมันจะพูดมาหมดทุกอย่างบางคนก็แบบโอ้โหเดี๋ยวมีไปแก่ๆไปอยู่บ้านริมทะเลหาคนมาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจนั่งดูดาวด้วยกันเพ้อไปเรื่อยไอ้พวกนี้สร้างฝันเก่งนะคุณฟังแล้ว คุณก็อาจจะแบบเคลิบเคลิ้มแต่ปกติฝันแบบนี้นะคนเพิ่งรู้จักกันเขาจะไม่พูด ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ในใครเพิ่งมารู้จักคุณไม่นานนะครับหลักวันหลักอาทิตย์แล้วก็มานั่งพูดอะไรแบบนี้โอ้โหชีวิตบั้นปลายจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ระวังไว้ให้ดีนะครับพวกนี้ไอ้พวกนี้จะเอาสร้างฝันคารมมาหลอกนะฮะหรือเอามาเลี้ยงความหวังผู้หญิงไว้เพราะรู้ว่าสิ่งที่จะหลอกได้คือความฝันข้อต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าพวกไม้เลื้อย มาถึงเนี่ยนะพอคุยเคยปุ๊บเดี๋ยวมือแตะเอวเดี๋ยวมือจับไอ้แขนเดี๋ยวมือจับขาเดี๋ยวแม่มือไม้มันพันละวันยังกับปลาหมึกมีสองมือเท่ากันเนี่ยแหละวันละปัดเท่าไหร่ก็ปัดไม่ทันนะครับไอ้พวกนี้ฝึกมาเยอะอย่างที่บอกไม่มีใครเป็นจากท้องพ่อท้องแม่เรื่องนี้ฝึกมาเกิดจากการฝึกฝนและหน้าด้านหน้าทนถูกเขาด่ามาไม่รู้ทั้งชีวิตนะครับกว่าจะเก่งได้เท่านี้โดยที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรนะครับดังนั้นคุณก็เป็นแค่อีกหนึ่งคนที่เขาเอามือมาเลื้อยใส่เท่านั้นเองอันนี้ควรระวังสุดๆข้อที่ 5 เรื่องเซ็กส์นะครับพยายามจะชวนไปห้องพยายามจะพาไปต่างจังหวัดพยายามจะไปรีสอร์ทพยายามจะพาไปมอมเหล้าอะไรก็ได้นะครับหรืออยู่กันห่างๆ phone sex ก็ยังดีนะครับพูดจาลามกผ่าน ผ่านไลน์ผ่านสื่ออะไรแบบนี้ผู้ชายดีๆทำไม่เป็นและไม่กล้าทำด้วยชีวิตนี้ไม่รู้จะกล้าทำหรือเปล่าในเรื่องอะไรแบบนี้นะครับแต่พวกนี้สามารถทำกับคนแปลกหน้าได้ฝึกมาเยอะอีกแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครเจอ5ข้อนี้รับประกันว่าคุณเจอเสือแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ ใครๆนะถ้าเกิดไม่เข้าข้างตัวเองมโนหนักเกินไปคุณก็พอจะรู้นะครับในเรื่องนี้แต่ส่วนมากผมถึงบอกว่าโมโหหิวไงไม่ได้มีแฟนมานานมีคนเข้ามาเอาใจดีมาจีบทีกูจะเอาให้ได้ ต้องระวังเรื่องนี้นะครับเพราะไม่งั้นคุณจะตกพลาดเป็นลูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเกิดว่าอยากอ่านคนออกดูคนเป็นลองดูใน clubgig อีกหนึ่งคอร์สที่ First Class นะครับ First Class อันนี้จะบอกปรับ mindset ของคุณให้เป็นคนที่ มีคลาสดูแพงไม่ใช่เรื่องความร่ำรวยนะในความคิดนะครับและจะอ่านคนออกด้วยนะครับดังนั้นนะฮะถ้าเกิดไม่อยากถูกคนหลอกอย่างแรกกลับมาพัฒนาตัวเองให้เป็น first class ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะมองทุกอย่างนะครับมองซ้ายมองขวาและอ่านคนออกดูคนเป็นลองทักเข้ามาที่ clubgig ได้ครับ